อ่าโค้ชพันธ์ครับเกมนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกผิดหวังนะครับกับกับน้องๆที่ลงไปเล่นวันนี้นะครับ คือฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมอะ แต่แม่โจ้เรากลับวันนี้ไม่ทุ่มเทเท่าที่ควรความมุ่งมั่นความกระหายที่จะเล่นน่ะน้อยนะครับคนที่สู้ก็สู้ส่วนคนที่ไม่เอาก็ไม่เอาเลยทั้งๆที่วันนี้เรามีโอกาสนะครับเรามีโอกาสที่ก็อาจจะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงตรงนี้แต่ พอปล่อยน้องๆลงไปเล่นแล้วกลับไม่อันเลิศกลับไม่ทุ่มเทนะครับทุกตำแหน่งฟุตบอลมันเล่นสิบเอ็ดคนแต่ว่า ความเป็นทีมของแม่โจ้น้อยแล้วก็มาตรฐานในการเล่นก็ต่ำนะครับก็เกมผลออกมาก็ก็อย่างที่ที่ที่ทุกคนรู้กันครับก็ก็คือแพ้สองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับสำหรับเกมหน้าครับโค้ชพันธ์ที่จะออกไปเยือนพิษณุโลกซึ่งซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญของแม่โจ้ยูไนเต็ด
ครับก็ก็ ถ้าน้องๆอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ จากที่เราจะเล่นง่ายนะครับกับเกมที่พิษณุโลกแค่เล่นเสมอเราก็มีโอกาสสูงแล้วถ้าเราเก็บสามแต้มได้วันนี้นะแต่ว่ากลับ เราต้องชนะพิษณุโลกอย่างเดียวถ้าเราจะไปแชมเปี้ยนลีกตรงนี้ก็ ก็ผมคุยกับน้องๆแล้วว่าก็เต็มที่ทุกแมตช์ครับกับสามแมตช์ที่เหลือก็ก็ทุ่งต้องต้องมุ่งมั่นมุ่งมั่นกันต่อครับอีกสามนัดที่ที่ที่เหลือตรงนี้ครับ
จะปรับเปลี่ยนทีมยังไงบ้างครับสำหรับในการเยือนพิษณุโลกตอนนี้
ก็ตามขุมกำลังที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็ก็คงคงใช้ทรงเดิมทรงแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งที่ลงไปวันนี้แล้วก็ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นที่ที่ไม่ได้ลงวันนี้ก็ก็เอาสดเข้าเข้ามาสู้กับแมตช์พิษณุโลกครับ
การมาเล่นแม่กวงวันนี้ส่งผลกับทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับแน่นอนเหมือนผมบอกแล้วว่าการเหมือนเราออกนอกบ้านครับก็เรื่องการเดินทางเรื่องอาหารการกิน ถ้าเราอยู่ในบ้านแข่งสนามแม่โจ้เราออกจากโรงแรมเราก็มาสนามเลยแต่ว่าสนามแม่กวงความพร้อมการเดินทางออกมาการพักผ่อนของน้องๆน้องๆก็จะน้อยลงกลับไม่ได้เปรียบเหมือนเหมือนเล่นในบ้านเหมือนเราออกมานอกบ้านตรงนี้ก็ก็มีผลกระทบพอสมควรครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับแม่โจ้ครับในนัดต่อไป
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลแม่โจ้ครับเราเหลืออีกสามนัดนะครับ อย่าเพิ่งท้อครับติดตามอีกสามนัดครับอดใจเอาอีกสามนัดก็ก็ก็จะจบแล้วครับตรงนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับก็ฝากแฟนบอลนะครับช่วยช่วยกันให้กำลังใจชาวกระบอยของเราครับทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดของพวกเราครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณพันธ์ครับสวัสดีครับ